สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เอ้า พี่น้องครับ วันนี้พามาเบิ่งแกะดำครับ <laughs> จักสิว่าจั่งใดครับ เบิ่งอ้อมข้างเขาไถ เขาจนเกิดแล้วครับ เจ้านี่กำลังสั่งไถครับผม กำลังสั่งมาไถครับ คือรถเขาก็มีนะครับ รถไถเขาก็มี แต่ว่าเขารับจ้างนะครับ รับจ้างเหมามันนะครับ ก็ลูกค้าประจำนี่แหละครับ ลูกค้าประจำ ลูกค้าประจำผมทุกปีครับ ก็ส่วนมากจะบ่ได้ไถนะครับ ส่วนมากจะบ่ได้ไถ เพราะว่ารถไถเขาไถเองนะครับ มาปีนี้มาบอกให้มาไถนะครับ ก็ที่จะประจำก็คือนะครับ หว่านนะครับ ใส่เครื่องหว่านนะครับ ปีที่แล้วเพิ่นก็บอกให้มาหว่านนะครับ เป็นนาแรกที่มาทดลองนะครับ มาทดลองหว่านนะครับ เครื่องหว่านปีที่แล้วนะครับ นานี้ครับ หว่านแต่ก่อนหมู่ครับ ปีที่แล้วครับ ปีนี้ครับ แหวกแนวครับ หลังหมู่ครับ ก็มีหว่าน มีเกี่ยวนะครับ มีเกี่ยว แต่ว่าเกี่ยวเนี่ย เกี่ยวของเพิ่นซุปีครับ เกี่ยวมาแต่โดนแล้ว เพราะว่าเครื่องหว่านเพิ่งจะมีเครื่องโฮยปีที่แล้วครับ เครื่องโรยข้าวครับ เครื่องโรยข้าวเพิ่งมาปีที่แล้วครับ ก็เกี่ยวครับ ส่วนมากจะเกี่ยว ลูกค้าประจำเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็อัดฟางครับ ส่วนมากเขาจะไถเอง แล้วที่เขาปลูกมันนาครับ ตอนที่ผมหว่านอยู่นะ ตอนที่ผมหว่านอยู่ฟากทางทางนู้นน่ะ ตรงข้ามนี่แหละ ผมก็บอกให้แกมาไถ เดี๋ยวผมจะมาหว่านให้ คือที่เนี่ยเป็นที่ของลูกนะครับ ที่เป็นที่ของลูก พ่อนี่รับคำสั่งจากลูกว่าให้ <laughs> แล้วก็มาบอกแม่ผมอีกที แล้วแม่ผมก็ต้องมาบอกผมอีกทีให้ผมมาทำ มันก็เลยหลายต่อ ไม่รู้เขาติดต่ออะไรกันยังไง ก็ผมบอกให้แม่ผมโทรถามตั้งนานแล้วว่า แกจะทำไหม แกจะหว่านไหม ถ้าหว่านก็ให้เขามาไถนะครับ ถ้าไม่ไถ ถ้าไม่หว่าน ผมจะถอดเครื่องหว่าน แล้วผมจะไปยกร่องมัน แล้วถ้าผมล้างเก็บแล้ว ผมจะไม่ใส่อีก เพราะว่ามันหมดแล้วครับ มันหมดแล้ว ก็จะเหลือแต่ที่นี่แหละ แต่ทำไงได้ครับ ลูกค้าประจำ ทีนี้ผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่าๆ 2 อาทิตย์ จนข้าวฝั่งนู้นเกิดต้นสูง โอ้ น่าจะสูง น่าจะ 10 เซนแล้วนะ 5 เซน 10 เซนแล้วแหละต้นข้าว เริ่มงอกเริ่มสูงขึ้นแล้ว อันนี้เพิ่งมาบอกครับ ว่าให้มาจัดการให้เลยทั้งไถทั้งหว่าน <laughs> ยอมเลยครับ ผมมาถอดเครื่องหว่านไปแล้วอ่ะ แล้วล้างเก็บซะอย่างดีอ่ะ แล้วจะให้ผมมาใส่เมื่อวานอีก อันนี้เดี๋ยวลองคุยกันอีกทีนะครับ ผมว่าผม ใจหนึ่งก็ลูกค้าประจำเนาะ ถ้าไม่ทำก็ยังไง แต่ถ้าปั่นนะผมมาปั่นให้ได้ครับ มันใส่เครื่องปั่นไม่ยากหรอก แต่ว่าใส่เครื่องโรยข้าวอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเซ็ตนานครับทำนาน กว่าจะทำประกอบอันนู้นอันนี้ได้นะครับ แล้วมันทำคนเดียวมันก็นานเนาะนะครับทำเสร็จมาหว่านแค่2 บิ้งนะผมก็ต้องไปล้างเก็บอีก เนี่ยผมถึง ตอนที่ผมหว่านฝั่งนู้นน่ะ ผมถึงคะยั้นคะยอให้เขามาไถนะครับ แล้วเขาก็เงียบเงียบกิ๊บเขาบอกว่ารอให้หญ้ามันตายดีๆก่อนนะครับ เมื่อเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งหญ้าเขา มีแต่มันสีงามเหรอครับถิ่มไว้ครับ ขุดมันออกใหม่ๆนี่ไถเลยครับขุดมันออกไถเลยจังไดก็ตายครับหญ้ามันกบแล้วไอ้ดินมันกบหญ้าจังไดหญ้าก็ตายครับ นอกจากเอาไว้โดนอีกเดี๋ยวหญ้าหมู่ใหม่มันขึ้นมานะครับผมผมก็จะไถอยู่ไร่ละ300นะครับ ไถนะครับ ปั่นเฉยๆก็300นะครับหว่านไอ้ลุยพร้อมปั่น350แต่ถ้าไถด้วยนะครับ ไถด้วยโรยด้วยปั่นด้วยนะครับ ก็จะไร่ละ600นะครับ รวมกันนะครับ ลดมา50 บาทนะครับ บางคนก็ถูกกว่านี้นะ แต่ว่าก็ให้ดูที่ผลงานครับ ดูที่รายละเอียดนี่อย่างนี้มุมคะนาต่ำนะครับ ผมก็จะดันกบไปก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าหญ้าตรงมุมจะไม่ตายนะครับ ขี้ดินถมหญ้ามันสิยั่งบ่ครับ มันบ่ยั่งหรอกครับ มันตายอยู่แล้วล่ะครับ ตรงไหนที่มันลึก มุมตรงไหนที่มันลึก ผมจะไม่ไปดึงถุย <laughs> ไม่ไปถอยดึงถอยดึงนะครับ ถอยเก็บมุม ผมก็จะใช้วิธีการดันนะครับ แต่จะเล็งดูตรงไหนที่สูงก็จะดันกลบจากที่สูงลงไปนะครับ แล้วก็จะลูบกลับนะครับ มันก็ร่วนอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราดันไปถม แล้วตรงที่เราไม่ได้ดันเราก็ไถอยู่แล้วนะครับ นี่อย่างคันนาขาด ผมก็ดันปิดให้นะครับ คันนาขาดทางข้ามรถก็ดันปิดให้สองฝั่ง ฝั่งนี้ก็ดึงอยู่นะ ถอยดึงอยู่ แต่ฝั่งนี้จะรกหน่อย เดี๋ยวยังไงก็ต้องดันกลบปีครับ นี่คือรายละเอียดครับ บางคนอาจจะถูกกว่านี้ แต่ว่าคันนาตรงไหนขาดตรงไหน น้ำเซาะแหว่ง มุมคันนาตรงไหนลึกนะครับ เขาไม่ได้สนใจนะ เขาไถอย่างเดียวนะครับ ถามว่าผมทำได้ไหม ผมทำได้นะ ไร่ละ 250 ก็ทำได้ ถ้าไถอย่างเดียวอะ ผมจะไม่พกผานหน้ามาเลยแหละ สบายผมด้วยซ้ำ แต่ว่าอย่างว่าครับ เราเน้นที่ผลงานครับ เพราะว่าหนึ่งเลยส่วนมากลูกค้าที่ผมไถก็ผมจะเกี่ยวนะครับ แล้วทีนี้คิดดูเวลาเรามาเกี่ยวนะครับ ตรงไหนที่ไม่ใช่รถตัวเองไถหรือบางคนเขาไถเอาไถอย่างเดียวอ่ะ เขาไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรครับ มันก็จะเกี่ยวยากนะ บางทีข้างคันนาเนี่ยลึก ลึกแล้วลึกอีกนะครับ แล้วทีนี้มันเก็บข้าวยาก บางทีข้าวมันล้มปุ๊บ สมมติข้างคันนามันต่ำอย่างนี้ครับ ถ้าข้าวมันล้มอยู่กับขอบคันนาข้างคันนาอย่างเงี้ย ถ้าข้าวมันล้ม แต่ดินมันต่ำลงอย่างนี้ครับ เวลาวางปากรถเกี่ยวไปอ่ะ ข้าวล้มอ่ะ มันจะเก็บได้แต่ข้างบนอ่ะ ไอ้ที่ล้มลงในร่องอ่ะ มันเก็บไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไรครับ ลงไปฝั่งปากฝั่งนี้ก็ถึงพื้นแล้ว แต่ว่าข้าวมันล้มอยู่ในร่อง มันก็ฟักไม่ขึ้นครับ เนี่ยครับ ผมถึง เพราะว่ามันรายละเอียดมันต่างกันครับ อันนี้ก็ข้างคันนาก็ค่อนข้างที่จะมีที่สูงนิดนึง บางที่ก็เสมอนะครับ ผมก็เลือกไถนะครับ กลบเข้านะครับ บางทีนะครับ ถ้าตรงกลางมันสูง สูงมากๆนะครับ ผมก็จะไถออก ไถเปิดออกนะครับ แล้วก็จะมากลบไส้ทีหลังนะครับ กลบไส้ในไส้กลางทีหลัง ก็จะทำให้เวลาเรามาเกี่ยวนะครับ มันก็จะเกี่ยวง่ายนะครับ ถ้าพื้นที่มันเสมอ มันก็จะทำง่ายนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรครับ นั่นแหละ เอา พอประมาณครับ มา เดี๋ยวให้ดูที่ไถสักหน่อย เป็นยังไง อันนี้ไถไฮหนึ่งครับ ดู ถ้าขี้ไถมันไม่ ถ้าดินมันไม่สาดมันจะเป็นคูอย่างนี้ครับ เราต้องเลี้ยงผ่านช่วยแล้วก็ให้ดินมันสาดครับ มันจะได้เสมอ เอา เดี๋ยวผมขอตัวไถก่อนนะครับ นานๆมาพบกันทีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ